โอเคนะฮะสวัสดีครับนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้พวกเรานะครับได้เข้าใจมากขึ้นในเรื่องของ พ่อรวยสอนลูกนะครับหรือว่าเงินสี่ด้านนั่นเองนะครับ Rich Dad Poor Dad นะครับก็คือว่า วันนี้ผมอยากจะเอาข้อมูลตรงนี้ครับมาแชร์กับ เพื่อนๆนะครับทุกคนก่อนว่ามันอารมณ์เหมือนกับติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้อง วันนี้ครับถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องนะครับหางเสือไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ เรือจะวิ่งไปสู่ถึงเป้าหมายได้ไว ติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องเม็ดต่อไปจะถูกต้องเช่นกันนะครับวันนี้หลายคนนะ อาจจะยังงงๆว่าเฮ้ยเราทำงานเนี่ย ยังหาคำตอบกับชีวิตไม่ได้ว่า เราจะหยุดทำได้เมื่อไหร่ <coughs> ใช่ไหม บางคนนอนแล้วยังคุยกับตัวเองไม่จบเราจะ หยุดเมื่อไหร่จะเกษียณเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับวันนี้บางคนยังงงอยู่ว่างานที่เราทำเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตเราจริงๆหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบฮะวันนี้ผมจะเอาคำตอบมาให้ครับมันเป็นเรื่องแรกนะครับในเรื่องของการที่เราจะก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจ เป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ครับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพลาดนะครับถ้าพลาดเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยฮะ เราจะเป็นสิ่งที่เสียดายที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครได้ฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ จงฟังต่อครับเพราะว่าผมจะพูดไม่นาน นะครับ10นาทีก็น่าจะเพียงพอแล้วนะโอเค งั้นไปสไลด์ต่อไปครับ ตรงนี้นะครับในเรื่องของเงินสี่ด้านเนี่ยของโรเบิร์ตคิโยซากินะครับแน่นอนครับเป็นนักลงทุนเป็นนักอสังหาริมทรัพย์ลงทุนทำธุรกิจมากมายครับเป็นชาวญี่ปุ่นเนาะพ่อรวยสอนลูกนะครับ Rich Dad Poor Dad นั่นเองนะครับวันนี้เงินสี่ด้านเขาบอกว่าอะไรว่า ESBI นะครับ Employee Self Employee นะครับ Business Owner หรือว่า Investor นะครับฝั่งซ้ายคือ Active Income ฝั่งขวาคือ Passive Income นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าเงินสี่ด้านเนี่ย จริงๆแล้ว เราจะรู้เลยครับว่าเราอยู่ฝั่งไหน แล้วชีวิตเราอยากจะเป็นคนกลุ่มไหน นะครับวันนี้เนี่ยผมจะบอกว่าคนกลุ่มฝั่งซ้ายเนี่ยคือกลุ่มคนที่เยอะที่สุดในโลกแล้วก็คือกลุ่ม 95% นะครับ กลุ่มฝั่งขวานะครับเป็นกลุ่มที่น้อยที่สุดละนะครับก็คือ 5% ของคนทั้งโลกนะครับเรามาดูฝั่งซ้ายก่อนครับไม่ว่าจะเป็น employee self employee นะครับลูกจ้างธุรกิจส่วนตัว ล้วนแล้วแต่นะฮะ ตัวเราเป็นปัญหาตัวเราเป็นที่ตั้ง ของการได้รายได้ด้วยกันทั้งสิ้นนะฮะ หยุดทำรายได้หยุด นะครับไม่ทำไม่เปิดร้านรายได้ไม่เกิดนะครับที่เขาเรียกว่า active income นั่นเอง ก็ตรงๆตัวฮะว่า active income ก็คือ วันวันหนึ่งก็ต้อง act แล้วก็ต้องถีบด้วยนะครับปากกัดตีนถีบถึงจะได้เงินนะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยนะครับเป็นระบบที่เขาเรียกว่า passive income นะครับก็คือว่า สร้างระบบเสร็จนะครับให้ระบบทำงานอยู่เฉยๆอยู่ชิวๆรายได้ก็หลั่งไหลเข้ามา นะครับวันนี้เราอยากอยู่ฝั่งไหนฮะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเลือกเกิดได้ก็อยากอยู่ฝั่งขวาใช่ไม่ใช่ แต่ถ้าเลือกเกิดไม่ได้เราก็อยากจะหาวิธีนะครับที่จะทำตัวเองให้อยู่ฝั่งขวาใช่ไม่ใช่ นะครับเขาบอกว่านะครับทิศทางเนี่ยนะครับสำคัญกว่าความเร็วฮะ วันนี้เนี่ยเรือจะออกทะเลเนี่ยใบเรือต้องตรงฮะ ถ้าใบเรือเบี้ยวทิศทางเรือเบี้ยวเนี่ยเรือวิ่งเข้าหาพายุนั่นคือชีวิตจบเลยนะฮะถูกไหม เพราะฉะนั้นครับวันนี้ การที่เราเกิดมาจนเนี่ย เราเกิดมาผิด นะครับ เราเกิดมาจนเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะฮะ เพราะว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่การที่เราตายไปแล้วส่งความจนเนี่ยเป็นมรดกให้ลูกหลานอันนี้เราผิดมหันต์นะ เพราะว่าเราเลือกที่จะทำได้แต่เราไม่ทำ นี่ภาพบอกยัง มันเลยเป็นที่มาให้เงินสี่ด้านเนี่ยมันเลยคล้องจองกับคำคมคำที่ว่า ขยันผิดที่10 ปีก็ทำไมฮะ10 ปีก็ไม่รวย ขยันเป็นเรื่องที่ดีไหมครับดี ขยันเป็นเรื่องที่ดีแต่ใช้เครื่องมือผิด10 ปีก็ไม่รวย ตัวอย่างเช่นนะผมจะยกตัวอย่างให้เราเห็นแบบชัดๆเลยนะนะครับว่าสมมุติวันนี้เราอยู่กรุงเทพมหานครนะ เรามีเป้าหมายเรามีโฟกัสที่จะไปเชียงใหม่ฮะ ระยะทาง700 กิโลเมตร มันมีเครื่องมือครับ มันมีพาหนะให้เราเดินทาง 1เราเดินนะฮะใช้เวลาเป็นสัปดาห์เลยฮะกว่าจะถึงเชียงใหม่ กับ2นั่งรถทัวร์ไปครับใช้เวลา1วันถึงเชียงใหม่ กับวิธีที่3ครับนั่งเครื่องบินนะ1ชั่วโมงถึงเชียงใหม่ จุดมุ่งหมายปลายทางเหมือนกันแต่วิธีการต่างกัน ผลลัพธ์ต่างกัน นั่งเครื่องบินใช้เวลา1ชั่วโมงถ้าเดินไปใช้เวลา1สัปดาห์ นั่นหมายความว่าอะไรฮะ จุดเป้าหมายเนี่ยจุดประสงค์ของเราเป้าหมายเราเนี่ยเหมือนกันแต่เราใช้เครื่องมือที่ต่างกันผลลัพธ์ก็เลยต่างกัน วันนี้เหมือนกันเลยฮะขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวยถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นคนที่ใช้แรงงานนะครับรวยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้ว ใช่ไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้โลกมันเปลี่ยนยุคก็เปลี่ยนนะครับผมเลยเอาเรื่องนี้นะครับมาคุยกับทุกๆคนก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มทำธุรกิจเนาะ วันนี้ครับหลายคนอยู่กลุ่มฝั่งซ้ายครับรวมถึงผมด้วยแต่เรากำลังจะทำตัวเราเนี่ยให้อยู่ฝั่งขวา เนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งซ้ายคืออะไรก็คือลูกจ้างนะครับหรือว่า employee นะครับฝั่งตัว E นะครับได้แก่อะไรบ้าง พนักงานประจำลูกจ้างข้าราชการนะครับเนาะลูกน้องโรงงานนะครับอะไรแบบนี้ลูกน้องร้านอาหารนะฮะอะไรแบบนี้ ใช่หมดเลยฮะ การที่เช้าเราไปตอกบัตรนะครับ8โมงเช้าตอกบัตร4โมงเย็นตอกบัตรทำ OT ควบเวรเนี้ย นี่คือเราอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลยฮะ employee หรือว่าลูกจ้างพนักงานประจำนั่นเอง ยกระดับขึ้นมาอีกนิดนึงฮะ นะครับตัว S ล่างฮะซ้ายล่างหรือว่า self employee นะครับ เติบโตขึ้นมาหน่อยครับเป็นนักธุรกิจส่วนตัว ยังไงฮะเป็นนักธุรกิจส่วนตัว ดูดีไหม ดูเจ๋งไหมฮะเป็นเจ้าของธุรกิจแต่โคตรเหนื่อยเลยฮะ มันเลยเป็นที่มาของคำว่าเฒ่าแก่ไง อยู่เฝ้าร้านธุรกิจตัวเองจนเฒ่าจนแก่หยุดไม่ได้หยุดเมื่อไหร่รายได้หยุดด้วยนะครับก็คือเจ้าของเฒ่าแก่ร้านค้านะครับร้านผู้รับเหมานะบริษัทที่เราสร้างขึ้นมาเองนั่นแหละ เปิดร้านอาหารเปิดร้านกาแฟใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะครับฝั่งซ้ายทั้งหมดเนี่ย เป็นฝั่งที่ตัวเรานะครับเป็นบ่อเกิดของการสร้างรายได้ ถ้าหยุดทำรายได้หยุดด้วยนะครับตัวอย่างเช่นวันนี้เราเจอวิกฤตคนฝั่งไหนกระทบก่อนเลยเนี่ยฝั่งนี้แหละ จริงๆมันกระทบทั้งหมดแหละแต่ว่าฝั่งนี้กระทบหนักเลยฮะตกงานกันเป็นแพแตกเลย นะครับเพราะว่าหยุดทำแล้วรายได้หยุดด้วย วิกฤตมาฮะเป็นไงบ้างล็อกดาวน์เดี๋ยวล็อกเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดใช่ไหม ล็อกดาวน์ที3เดือน6เดือนนะครับคนกลุ่มนี้ก็ถูกปิดร้านไปโดยปริยายครับปิดแล้วเสร็จแล้วรายได้ก็หยุด เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ครับมีความเสี่ยงมากที่สุดเลยฮะ แต่เป็นกลุ่มที่มีคนเยอะที่สุดด้วยแปลกไหม คนฝั่งนี้เยอะที่สุดเลยแล้วก็มีความเสี่ยงเยอะที่สุดด้วยเพราะฉะนั้นครับวันนี้ถ้าเรา ได้ฟังจบแล้วครับเราอยากจะมาเป็นคนกลุ่มฝั่งขวาทันทีฮะกลุ่มฝั่งขวาคืออะไรนะครับก็คือฝั่ง passive income <coughs> passive income ก็คือว่าการที่เราสร้างระบบสร้าง asset มันสักหนึ่งตัว แล้วให้ระบบเนี่ยทำงานแทนเราโดยการที่ตัวเราหยุดแล้วรายได้ไม่หยุดฮะ นะครับคืออะไร Business Owner หรือว่าเจ้าของธุรกิจกิจการเจ้าของระบบเจ้าของแพลตฟอร์มเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับพวกนี้รวมถึงเห็นไหมฮะระบบการตลาดแบบเครือข่ายด้วยนะที่เป็น Network นะครับที่เป็น Network Social พวกนี้ใช่หมดเลยครับตัวอย่างนะครับในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงลิขสิทธิ์หนัง นะครับได้หมดเลยครับพวกนี้ธุรกิจเครือข่ายใช่หมดเลยครับการที่เราสร้าง asset สร้างองค์กรสร้างคนใต้ระบบใต้สายงานใต้โครงสร้างทีมเนี่ย วันหนึ่งตัวเราสามารถ passive ได้นะครับแต่ในขณะที่ทำไม ฝั่งซ้ายหยุดไม่ได้หยุดบ่อยๆปุ๊บเนี่ยเจ้านายไล่ออกแน่นอนใช่ไหมแต่ฝั่งขวาเนี่ยนะครับเมื่อเราสร้าง asset สร้างระบบเสร็จแล้วเนี่ยระบบจะทำงานให้เราแทนเราเองนะครับโดยอัตโนมัตินะครับลงมาดูครับฝั่งล่างขวาครับเนาะเป็นพวกนักลงทุนหรือว่า investor ลงทุนในตราสารหนี้นะครับพันธบัตรเงินฝากอสังหาริมทรัพย์พวกนี้ครับแต่จะใช้เงินทุนสูง เงินทุนสูงใช้ความรู้เยอะนะครับแต่สามารถ passive ได้นะเพราะมันเป็นตลาดโลก นึกออกไหม หยุดได้รายได้ไม่หยุดฮะแต่ว่าอะไรล่ะที่มันสามารถลงทุนน้อย นะครับลงทุนน้อยฮะลงทุนน้อยความเสี่ยงไม่มีแต่สามารถอยู่ในฝั่งของ passive income ได้ก็คือนี่เลยเจ้าของระบบเจ้าของเครือข่ายเจ้าของแพลตฟอร์มเจ้าของธุรกิจที่เป็น network marketing นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะโยกจากกลุ่มฝั่งซ้ายฮะไปอยู่บนขวาได้ฮะนะครับวันนี้ผมมีอีกสไลด์หนึ่งให้เราดูแบบภาพชัดเจนขึ้นเนาะ นี่เลยนะครับ สไลด์นี้จะเป็นในเรื่องของ active income ชื่อบอกอยู่แล้วครับตรงๆตัวทั้ง act ทั้ง active ถึงจะมีรายได้นะครับวันไหนไม่ act วันไหนไม่ active นะครับไม่ปากกัดตีนถีบรายได้ก็ไม่เกิดนะ ตัวเราครับเป็นที่มาของการได้เงินครับตัวเราต้องไปทำงานเพื่อแลกเงิน นะครับ เรียนนะครับจบปริญญาตรีนะครับ4ปีนะครับอายุ20 21นะครับทำงาน40ปีบางคนแล้วเนี่ยยังไม่ได้เกษียณ60ปียังทำงานอยู่เลย70ปียังทำงานอยู่เลย นะครับคนกลุ่มนี้ครับนะครับเราจะเป็นตัวนะครับตัวเราเนี่ยเป็นบ่อกเกิดของการสร้างรายได้ นะฮะตัวเราเนี่ยจะต้องใช้เวลา ใช้แรงครับ เสียสุขภาพครับเพื่อแลกมาเป็นรายได้ประจำวันเนี่ยเช้ามาตอกบาตรตอนเย็นตอกบาตรกลับบ้านบางคนทำ OT นะครับเจ้านายไม่ชอบกับเพื่อนที่ทำงานก็ต้องทำ นะครับนี่คือตัวเราเป็นบ่อกเกิดของการสร้างรายได้นะครับเมื่อไหร่ที่เราไม่ทำงานนะครับเมื่อไหร่ที่เราหยุด นะครับรายได้ก็หยุดตามด้วย นะครับกับอีกประเภทหนึ่งครับที่เขาเรียกว่า passive income นะฮะ กลุ่มนี้ทำงานเหมือนกันครับเหนื่อยเหมือนกันครับแต่เหนื่อยในระยะเวลาสั้นๆนะครับเพื่อสร้าง asset หรือว่าสร้างระบบเพื่อหางานแทนเรานะครับให้งานเนี่ยให้ระบบทำเงินเนี่ยแทนเรานะครับ วันนี้ครับเราสามารถใช้ระยะเวลาสั้นๆนะครับ2ปี3ปี4ปี5ปีในการสร้างระบบสร้าง asset ให้ขึ้นมานะครับตัวอย่างเช่นนะครับวันนี้เราใช้เวลาของเราเนี่ยใช้แรงของเราเนี่ยไปทำงานเพื่อสร้างระบบอย่างใดอย่างหนึ่ง จากนั้นแล้วระบบเนี่ยนะครับเครื่องจักรเนี่ยนะครับก็สามารถผลิตเงินให้เราไปได้ตลอดนะครับโดยการที่สุขภาพเราสามารถเกษียณได้เร็วขึ้น นะครับเราจะเห็น เด็กวัยรุ่นฮะอายุน้อยๆในยุคปัจจุบันครับ อายุประมาณสัก20ขับรถเบนซ์แล้ว อายุ30ต้นๆมีเงินฝากในบัญชี2ล้านแล้ว1ล้านแล้วนะครับ3ล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นไปได้ครับนะมันเป็นไปได้แต่วันนี้ครับแต่สมัยก่อนเราจะเห็นว่าโอ้ยกว่าจะมีเงินฝากล้านนึงนี้ต้องเกษียณแล้วนะ เป็นธุรกิจโอ้ยทำธุรกิจนู่นธุรกิจนี่ไม่มีเวลาเลยธุรกิจมัดตัวกว่าจะเป็นคนรวยได้ไม่จริงฮะ วันนี้นะครับอายุน้อยๆนะครับ เป็นเจ้าของระบบฮะ เจ้าของธุรกิจลงทุนน้อยๆครับก็มีรายได้หลักล้านได้เช่นกันอายุน้อยกว่าเร็วกว่าเกษียณกว่า passive ตัวเองได้เร็วกว่าเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเขาเลือกเครื่องมือที่ถูกต้อง นะครับเลือกเครื่องมือที่ใช่ฮะ เหมือนเรือครับวันนี้เราจะออกทะเลแล้วเข้าสู่ชีวิตจริงแล้ว นะครับเรือกำลังจะออกทะเลปุ๊บเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใบเรือ นะครับหางเสือเรือเนี่ยสำคัญที่สุด นะครับถ้าหางเสือเรือผิดปุ๊บเนี่ยเรืออาจจะวิ่งไปเจอพายุได้ นะครับแล้วเรือก็ล่มฮะชีวิตก็พังเลยนะนึกภาพออกไหมนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับทิศทางสำคัญกว่าความเร็วเสมอ นะครับวันนี้ผมเลยเอาข้อมูลตรงนี้ฮะมาบอกให้เพื่อนๆทุกคนนะครับให้เข้าใจก่อนว่า รูปแบบของการทำธุรกิจเนี่ย มันมีหลายมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝั่ง Active Income ฝั่ง Passive Income ตัวเราในการสร้างรายได้นะครับจากเกษียณอายุเท่าไหร่นะครับวันนี้เราอยากเกษียณอายุเท่าไหร่ บางคนอยากจะทำงาน3ปี5ปีแล้วก็เกษียณละอยากไปเที่ยวต่างประเทศละอยากมีเงินเก็บละอยากมีไลฟ์สไตล์ละ ใช่ไหม เราไม่อยากจะทำงาน60ปี50ปีเกษียณ ใช่ไม่ใช่นะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ย60ปีแล้วมันจะตามมาด้วยโรครุมเร้านะส่วนใหญ่จะเกษียณแบบไม่มีความสุข นะครับจะเกษียณมาตามด้วยนะฮะความดันเบาหวานมะเร็ง ใช่ไหม นะครับทำงาน60ปีเกษียณเสร็จแล้ว5ปีอยู่อีก5ปี5ปีรักษาตัวเอง ผมมั่นใจฮะว่าเราไม่อยากมีชีวิตแบบนั้น เราอยากมีชีวิตที่มันดีกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเอา ทางเลือกนะครับเอาแสงสว่างนี่แหละนะครับมาให้พวกเราเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะพวกเราทุกคนครับเจอเครื่องมือที่ดีแล้วนะครับ เจอเครื่องมือที่ใช่แล้วนะครับ ทีมดีบริษัทดีครับวันนี้เหลือแต่พวกเราครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่า ถ้าเราทำถูกนะถูกที่ถูกทางความสำเร็จเนี่ยนะครับในฝั่ง Passive Income เป็นของพวกเราทุกคนแน่นอนครับนะสำหรับวันนี้นะครับก็จบเท่านี้เดี๋ยวจะมีเนื้อหาใหม่ๆนะครับมาให้พวกเราในกลุ่มเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับสวัสดีครับ